ในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ปี สองพันสิบ ผู้คนนับแสนคนต่างหลั่งไหลมุ่งหน้าสู่เมืองดุยส์บวร์ก ประเทศเยอรมนี เพื่อเข้าร่วมเทศกาลดนตรีระดับตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก วันนั้นเต็มไปด้วยเสียงดนตรี เสียงหัวเราะ และการเฉลิมฉลองที่ดูเหมือนจะไม่มีวันสิ้นสุด แต่ทว่าภายใต้ความสนุกสนานเหล่านั้น โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครลืมเลือนก็ได้อุบัติขึ้น เมื่ออุโมงค์ที่เป็นทางผ่านสู่ความสุข กลับกลายเป็นเส้นทางสู่ความตาย ที่พรากชีวิตและอนาคตของพวกเขาไปตลอดกาล แล้วเรามาร่วมค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนี้ไปด้วยกันกับ อุโมงค์นรก เสียงดนตรีสุดท้ายของฝูงชน ก่อนจะไปรับชมและรับฟังเรื่องเล่าของเราในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสัพพะเรื่องเล่าตอนใหม่ๆ ที่เราจะหยิบมานำเสนอในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ
สวัสดีชาวสภาเรื่องเล่าทุกคนค่ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ หญิงก็จะพาทุกคนเดินทางไปยังประเทศเยอรมนี และถ้าหากพูดถึงประเทศนี้ หลายคนอาจนึกถึงภาพของความเป๊ะ ความมีระเบียบวินัยที่เคร่งครัด หรืออุตสาหกรรมรถยนต์ระดับโลก แต่ในอีกด้านหนึ่ง เยอรมนีก็คือประเทศที่ให้ค่ากับเสรีภาพ และสิทธิในการรวมตัวสูงมากค่ะ โดยเฉพาะหลังจากเหตุการณ์กำแพงเบอร์ลินล่มสลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า วัฒนธรรมดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเฉลิมฉลองอิสรภาพ และการหลอมรวมผู้คนเข้าจากหลากหลายพื้นเพให้มาอยู่ร่วมกัน ซึ่งจิตวิญญาณแห่งความเสรีนี้เองค่ะ ที่ถูกถ่ายทอดออกมาเป็นเทคโนพาเหรด งานรื่นเริงระดับชาติที่ไม่มีใครเหมือน และเทคโนพาเหรดนี้ก็ไม่ใช่แค่ปาร์ตี้ริมถนนทั่วไปนะคะ แต่มันคือส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณ และวัฒนธรรมเยอรมันที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน งานเหล่านี้เปรียบเสมือนเทศกาลเฉลิมฉลองขนาดใหญ่ ที่มีรถเครื่องเสียงเคลื่อนย้ายอย่างช้าๆ ตามเส้นทางที่กำหนดไว้ พร้อมกับเปิดเพลงแดนซ์ให้กับผู้คนจำนวนมากได้สนุกไปด้วยกัน โดยจุดเด่นที่สำคัญของงานนี้ ก็คือเกือบทุกงานเปิดให้เข้าชมฟรี เพราะผู้จัดมักสอดแทรกข้อความรณรงค์ทางสังคม หรือว่าทางการเมืองไว้เสมอ และนี่ก็ไม่ใช่แค่การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เท่านั้น แต่มันคือกลยุทธ์ทางกฎหมายที่ชาญฉลาดค่ะ เนื่องจากในประเทศเยอรมนี กิจกรรมใดถูกจัดอยู่ในสถานะของการชุมนุม ผู้จัดจะได้รับสิทธิพิเศษ และไม่ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบที่เข้มงวด เหมือนงานคอนเสิร์ตเชิงพาณิชย์ทั่วไป ด้วยช่องว่างทางกฎหมายนี้ผสานเข้ากับความหลงใหลในเสียงดนตรี จึงกลายเป็นจุดกำเนิดของตำนานที่โลกต้องจดจำอย่างงาน Love Parade Love Parade ถูกจัดขึ้นครั้งแรกในเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ที่กรุงเบอร์ลิน เมืองหลวงของประเทศเยอรมนี ซึ่งในครั้งนั้นมีผู้เข้าร่วมเพียงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน พวกเขามารวมตัวกันภายใต้คำขวัญที่เป็นเอกลักษณ์ ว่าสันติสุข ความปีติ และความเบิกบาน คำขวัญนี้มาจากวลีภาษาเยอรมัน ซึ่งเป็นการเปรียบเปรยแบบติดตลก ถึงสภาวะที่ทุกอย่างดูราบรื่น สวยงาม และเต็มไปด้วยความสุขเบิกบานค่ะ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ งานนี้ก็ได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นเทศกาลระดับโลกที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี จนกระทั่งในปี สองพันเจ็ด ก็ได้เกิดจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อทางการของกรุงเบอร์ลิน ไม่อนุมัติใบอนุญาตให้จัดงานในพื้นที่อีกต่อไป แต่ทว่านั่นก็ยังไม่ใช่จุดจบของตำนาน เพราะบรรดาเมืองอื่นๆทั่วเยอรมัน ต่างก็แสดงความสนใจและพร้อมใจกันยื่นมือเข้ามาเป็นเจ้าภาพแทน ในช่วงไม่กี่ปีต่อมา Love Parade ก็ยังคงสานต่อความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ โดยย้ายไปจัดที่เมืองเอเซนและเมืองดอร์ทมุนด์ ก่อนที่เมืองดุยส์บวกจะได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งสำคัญในปี สองพันสิบ อย่างไรก็ตามค่ะ การจัดงานที่ดุยส์บวกในครั้งนี้ ก็มีความแตกต่างจากที่อื่นๆ และถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ Love Parade ที่ได้เปลี่ยนรูปแบบการเดินขบวนไปตามท้องถนนทั่วเมือง มาเป็นการจำกัดพื้นที่ให้อยู่ภายใต้สถานที่ปิดเพียงแห่งเดียว ซึ่งนั่นก็คือลานรถไฟเก่า โดยที่ภายในงานก็จะมีขบวนรถดนตรีวิ่งวนเป็นวงอยู่ภายในลาน แล้วก็ถูกเสริมด้วยเวทีการแสดงที่ตั้งอยู่กับที่ค่ะ แต่ปัญหาสำคัญในครั้งนั้น ก็คือพื้นที่จัดงานมันถูกล้อมรอบด้วยถนน แล้วก็เส้นทางรถไฟ จึงทำให้มีทางเข้าและออกเพียงทางเดียว โดยเส้นทางดังกล่าวก็เป็นอุโมงค์ยาวที่ลอดใต้พื้นที่จัดงาน เชื่อมจากฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งราวกับคอขวดขนาดใหญ่ และภายในอุโมงค์ก็ยังมีทางเชื่อมที่เป็นเนินอยู่สองจุด สำหรับเดินขึ้นจากพื้นที่อุโมงค์ไปยังลานจัดงานด้านบน โดยฝั่งหนึ่งก็เป็นทางลาดค่อนข้างกว้าง ส่วนอีกฝั่งมีขนาดแคบกว่า และเงื่อนไขที่น่ากังวลที่สุด ก็คือไม่ว่าผู้เข้าร่วมงานจะกำลังเดินเข้า หรือว่าเดินออกจากพื้นที่จัดงาน ทุกคนจะต้องใช้เส้นทางนี้เส้นทางเดียวเท่านั้น ด้วยลักษณะที่เป็นคอขวดเช่นนี้ ผู้จัดงานจึงตัดสินใจกำหนดจำนวนผู้เข้าร่วมสูงสุดไว้ที่ไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น คน ซึ่งตัวเลขนี้ก็ถือว่าน้อยมากๆค่ะ เมื่อเทียบกับ Love Parade ในปีก่อนหน้า ที่มักจะมีผู้เข้าร่วมนับล้านคน ในการเตรียมความพร้อม ผู้จัดงานได้ประสานงานอย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อวางแผนรับมือกับผู้คนจำนวนมากที่คาดว่าจะเดินทางเข้ามา โดยมีการกำหนดเส้นทางการสัญจรไว้อย่างชัดเจน ว่าผู้เข้าชมจะถูกระบายไปตามเส้นทางหลักสองสาย มุ่งหน้าสู่จุดทางเข้าที่ปลายอุโมงค์ทั้งสองด้าน และเมื่อผ่านการตรวจความปลอดภัยแล้ว ทุกคนจะต้องเดินเข้าสู่อุโมงค์และมุ่งหน้าไปยังทางลาดขนาดใหญ่ ที่อยู่ตรงจุดกึ่งกลางก่อนจะขึ้นสู่ลานจัดงานด้านบน โดยผู้จัดงานคาดการไว้ว่า เมื่อผู้คนขึ้นไปถึงด้านบน และมองเห็นขบวนรถดนตรีที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่ พวกเขาจะเดินตามขบวนเหล่านั้นไปโดยสัญชาตญาณ ซึ่งจะช่วยให้การไหลเวียนของผู้เข้าชมเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และสำหรับขาออก ผู้เข้าชมสามารถใช้ทางลาดขนาดเล็กที่จัดไว้เป็นทางออกโดยเฉพาะ หรือเลือกเดินย้อนกลับลงมาตามเส้นทางเดิม โดยมีการแบ่งพื้นที่ภายในอุโมงค์ครึ่งหนึ่งสำหรับผู้ที่กำลังออกจากงาน ตามแผนการที่ถูกออกแบบไว้ แผนนี้ดูเหมือนจะรองรับการสัญจรที่สวนทางกันได้อย่างเพียงพอใช่ไหมคะ แต่ทว่าเมื่อถึงวันจริงในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมปี สองพันสิบ ปรากฏว่าการเตรียมสถานที่และงานโครงสร้างบางส่วนยังไม่แล้วเสร็จค่ะทำให้การเปิดงานต้องล่าช้าออกไปถึงหนึ่งชั่วโมงเต็ม และส่งผลให้มีผู้เข้าร่วมงานจำนวนมหาศาล ที่เดินทางมาถึงก่อนเวลาเริ่มสะสม แล้วก็เบียดเสียดกันอยู่บริเวณหน้าประตูทางเข้า ต่อมาเมื่อประตูทางเข้าเปิดออก ในช่วงแรกทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ แต่ไม่นานนักปัญหาก็ได้เกิดขึ้นตรงทางลาดหลัก ซึ่งถือเป็นเส้นทางสำคัญในการเข้าสู่งาน เนื่องจากพื้นที่ทางเดินถูกทำให้แคบลงจากการวางแผงกั้น และการจอดยานพาหนะขวางไว้ รวมถึงยังมีรั้วชั่วคราวที่ใช้ในช่วงเตรียมงาน ที่ไม่ได้ถูกรื้อถอนออกไปยังคงตั้งขวางอยู่ และนอกจากปัญหาเรื่องความแคบแล้วนะคะ สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คือพฤติกรรมของผู้เข้าร่วมงานเอง เพราะเมื่อผู้เข้าร่วมงานมาถึงจุดสูงสุดของทางลาดหลายคนมักหยุดยืนนิ่งเพื่อมองหาทิศทาง และตัดสินใจว่าจะไปทางไหนต่อ และเมื่อผู้คนนับพันคนหยุดชะงักอยู่ที่จุดเดียว การเคลื่อนตัวจึงเริ่มติดขัด ก่อนที่การสะสมของผู้คนอย่างหนาแน่นจะเกิดขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว ความแออัดนี้เริ่มปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายสองโมงสิบห้านาที และเพียงไม่กี่นาทีหลังจากนั้น สถานการณ์ก็ได้เลวร้ายลง จนเริ่มส่งผลกระทบไปถึงขบวนรถดนตรี ที่วิ่งวนอยู่ภายในพื้นที่ต้องวิ่งวิ่งหยุดหยุดตลอดช่วงเวลาที่เหลือของงาน เมื่อรถขบวนดนตรีไม่สามารถวิ่งได้ตามปกติ บทบาทของมันในการช่วยดึงดูด และกระจายผู้คนออกจากบริเวณทางลาดก็ได้ลดลงไปทันทีค่ะ และในเวลาเดียวกัน ความโกลาหลก็ได้เกิดขึ้น เมื่อมีผู้ต้องการออกจากงานจำนวนมาก ไม่ทราบว่ามีทางออกเฉพาะ หลายคนจึงเลือกที่จะเดินย้อนกลับลงมาตามเส้นทางเดิมที่ใช้เข้าไป ส่งผลให้เกิดการเคลื่อนตัวสวนทางระหว่างขาเข้าและขาออก และทำให้การสัญจรภายในอุโมงค์ติดขัดอย่างรุนแรง และเพื่อเร่งแก้ปัญหาความล่าช้านี้ ผู้จัดงานจึงส่งเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่า pusher เข้าประจำบริเวณทางเข้า โดยมีหน้าที่หลักก็คือเร่งให้ผู้ที่เพิ่งมาถึง เคลื่อนตัวเข้าสู่พื้นที่จัดงานให้เร็วที่สุด แต่ทว่าเมื่อเวลาล่วงเลยมาถึงประมาณบ่ายสามโมงห้าสิบห้านาที สถานการณ์ก็เริ่มควบคุมไม่ได้ค่ะ รั้วกั้นบางจุดไม่สามารถทนแรงดันของผู้คนจำนวนมากได้จนพังลง และทำให้ผู้เข้าร่วมงานทะลักข้ามแนวกั้นเข้ามา เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงตัดสินใจปิดจุดทางเข้าทั้งหมด พร้อมตั้งแนวกั้นบริเวณทางลาดหลัก เพื่อสกัดไม่ให้มีคนไหลเข้าสู่อุโมงค์เพิ่มขึ้น และในขณะนั้น แผนการจัดการก็ถูกเปลี่ยนอย่างกระทันหัน โดยที่เปิดทางลาดเดิมเป็นทางออก ให้กลายเป็นทางเข้าหลักแทน เพื่อระบายผู้คนที่ติดค้างอยู่ภายในอุโมงค์ ให้สามารถทยอยเข้าสู่พื้นที่จัดงานได้ค่ะ อย่างไรก็ตาม การปิดจุดทางเข้ากลับให้ผลตรงกันข้าม เพราะทำให้ผู้คนจำนวนมหาศาลสะสมตัวอยู่บริเวณด้านนอก โดยที่มีเพียงตำรวจไม่กี่นาย แล้วรั้วชั่วคราวบางๆกั้นเอาไว้ และสุดท้ายแนวป้องกันเหล่านั้น ก็ไม่อาจต้านทานแรงดันของมวลชนได้ ทำให้ผู้เข้าร่วมงานยังคงทะลักเข้าไปในอุโมงค์จากทั้งสองด้านอย่างต่อเนื่อง กระทั่งเวลาประมาณ สี่โมงสิบห้านาที แนวปิดกั้นต่างๆก็เริ่มพังลงทีละจุด ผู้คนนับหมื่นหลั่งไหลเข้าสู่อุโมงค์ และมุ่งหน้าไปยังทางลาดหลัก โดยที่ไม่มีการควบคุมหรือว่าจัดระเบียบใดๆ แล้วเพียงไม่กี่นาทีต่อมา ภายในพื้นที่ก็เกิดการเบียดเสียดกันอย่างรุนแรง ก่อนจะลุกลามเป็นภาวะที่เรียกว่า crowd crush หรือว่าการเบียดกันจนเสียชีวิต ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยของฝูงชน จากมหาวิทยาลัยในประเทศอังกฤษ ก็ได้อธิบายว่า crowd crush คือเหตุการณ์การเบียดเสียดกันของฝูงชนจำนวนมาก จนอาจก่อให้เกิดการบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต เนื่องจากขาดอากาศหายใจเป็นเวลานาน ซึ่งในขณะนั้น ผู้คนจำนวนมากถูกบีบอัดอยู่ระหว่างกำแพงคอนกรีตทั้งสองด้านแทบไม่มีทางหนี ขณะที่ผู้เข้าร่วมงานระลอกใหม่ ที่อยู่ในลึกเข้าไปในอุโมงค์ มองไม่เห็นว่าอะไรเกิดขึ้นข้างหน้า ก็ยังคงดันตัวไปข้างหน้าตามสัญชาตญาณ เช่นเดียวกับกลุ่มที่พยายามเบียดออกจากพื้นที่จัดงาน และภายในเวลาอันสั้น สถานการณ์ก็เริ่มรุนแรงขึ้น แม้จะมีผู้เข้าร่วมงานบางส่วนสามารถฝ่าผู้คนขึ้นไปตามทางลาดได้สำเร็จ แต่คนอีกจำนวนมากก็ยังพยายามหนีเอาชีวิตรอด โดยการปีนขึ้นไปบนเสาไฟ ปีนบันไดแคบข้างทาง หรือแม้แต่ปีนขึ้นไปบนตู้คอนเทนเนอร์ แต่ด้วยจำนวนผู้คนที่มันมากเกินไป ทางหนีเหล่านั้นจึงช่วยชีวิตผู้คนได้เพียงไม่กี่คนเท่านั้นค่ะ ส่วนคนที่ยังติดอยู่ด้านล่างก็แทบไม่มีทางเลือกอื่นเลย นอกจากต้องเผชิญกับแรงบีบอัดจากรอบด้านบีบเข้ามาหากัน ทุกคนต้องพยายามอย่างสุดชีวิตเพื่อทรงตัวไม่ให้ล้ม พยายามหายใจ และพยายามรักษาสติเอาไว้ ในช่วงเวลานั้น ผู้คนอัดแน่นจนบางคนถูกแรงเบียดจากรอบด้านยกตัวลอยขึ้นจากพื้น ผู้รอดชีวิตหลายคนเล่าว่า ภายในอุโมงค์นั้นร้อนและอบอ้าวจนแทบหายใจไม่ออก หลายคนถูกเบียดจนไม่สามารถขยับแขนหรือว่าขาได้ และไม่นานความอ่อนล้าและการขาดอากาศ ก็ทำให้หลายคนหมดสติล้มลงและถูกเหยียบซ้ำ หนึ่งในผู้รอดชีวิตได้เล่าถึงช่วงเวลาที่เขาพยายามช่วยชีวิตชายคนหนึ่ง ที่กำลังจะหมดสติไว้ประมาณว่า ไม่นานนักเขาก็สลบไปอีกครั้ง ฉันรู้สึกได้ว่าพื้นที่รอบตัวบีบแคบลงเรื่อยๆ ฉันพยายามประคองเขาไว้สุดกำลังเท่าที่จะทำได้ แต่สุดท้ายฉันก็ต้องเลือกเอาชีวิตของฉันให้รอดก่อน ชายคนนั้นค่อยๆลื่นหายลงไปกองกับพื้น แล้วฉันก็ไม่เห็นเขาอีกเลยผู้คนบีบอัดเข้าหากันทันที แล้วก็ปิดทับร่างของเขาไว้ โดยที่ไม่มีใครสามารถขยับหลบทางให้ได้เลย ในสถานการณ์เช่นนั้น ทุกการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้ใครบางคนเสียหลักล้มลงทันที และเมื่อใครก็ตามที่ล้มลงแล้ว ส่วนใหญ่ก็มักไม่มีโอกาสที่จะได้ลุกขึ้นมาอีกเลย แม้จะอยู่ท่ามกลางความโกลาหล ผู้คนจำนวนมากก็ยังคงพยายามช่วยเหลือกันเท่าที่จะทำได้ค่ะพวกเขาส่งขวดน้ำจากมือต่อมือโดยผู้ที่ยังพอขยับแขนได้ ขณะที่บางคนก็ทำได้เพียงแค่เอ่ยคำปลอบใจ เพื่อดึงสติกันและกันท่ามกลางความสิ้นหวัง และเมื่อความแออัดเริ่มทุเลาลง พื้นที่บริเวณตรงกลางของทางลาดก็เริ่มมีช่องว่างให้เห็นอยู่บ้าง แต่ในช่วงเวลานั้นผู้คนยังคงตกอยู่ในภาวะตื่นตระหนก หลายคนจึงยังพุ่งความสนใจไปที่เสาไฟและบันไดแคบๆซึ่งเป็นทางหนีเพียงไม่กี่ทาง ส่งผลให้บริเวณจุดทางออกเหล่านั้น ก็ยังคงมีคนเบียดเสียดกันอย่างหนาแน่น ขยับไปไหนไม่ได้อยู่นานหลายสิบนาทีเลยค่ะ ขณะเดียวกัน ในช่วงที่โศกนาฏกรรมกำลังเกิดขึ้นบริเวณทางลาดและภายในอุโมงค์ งานเทศกาลด้านบนกลับยังคงดำเนินต่อไป ผู้จัดงานรับทราบถึงวิกฤตที่เกิดขึ้นแต่ประเมินว่าไม่มีทางออกอื่นรองรับ และการสั่งยุติงานในทันที ก็อาจจะยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีก ในที่สุดช่วงเวลาประมาณ ห้าโมงเย็น สถานการณ์ความวุ่นวายก็ได้คลี่คลายลง เมื่อเจ้าหน้าที่สามารถดึงตัวผู้คนจำนวนมากออกจากจุดเกิดเหตุได้สำเร็จ ทำให้ผู้ที่ยังคงติดอยู่เริ่มมีพื้นที่หายใจ และค่อยๆตะเกียกตะกายขึ้นจากทางลาดเข้าสู่พื้นที่จัดงานและเมื่อผู้คนเริ่มแยกย้ายออกไป ภาพความจริงอันน่าสลดใจก็ปรากฏต่อสายตา ภาพนั้นมีทั้งผู้บาดเจ็บ ผู้หมดสติ และร่างของผู้เสียชีวิตกระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นที่ บางคนเสียชีวิตจากการถูกเหยียบซ้ำท่ามกลางความโกลาหลนั้น สำหรับการเสียชีวิตของเหยื่อส่วนใหญ่ก็คือการขาดอากาศหายใจ เนื่องจากแรงเบียดอัดจากผู้คนรอบข้าง จนร่างกายไม่สามารถขยับหน้าอกเพื่อหายใจได้ค่ะ โศกนาฏกรรมครั้งนั้นฆ่าชีวิตผู้คนไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ราย และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกประมาณ หกร้อยห้าสิบ คน และนอกจากนี้ก็ยังมีผู้คนอีกหลายพันคนที่ตกอยู่ในภาวะช็อก และต้องเผชิญกับบาดแผลทางจิตใจจากสิ่งที่พวกเขาได้พบเห็นในวันนั้น หลังเหตุการณ์สงบลง พนักงานสอบสวนก็ได้พยายามสืบหาคำตอบ ว่าใครต้องรับผิดชอบต่อความสูญเสียครั้งนี้ ซึ่งก็มีหน่วยงานหลักที่ถูกเพ่งเล็งอยู่สามฝ่ายค่ะ นั่นก็คือผู้จัดงาน เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองดุยส์บวร์กที่เป็นผู้อนุมัติแผน และเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ควบคุมดูแลทางเข้า อย่างไรก็ตาม ไม่มีฝ่ายใดออกมายอมรับผิดเลยแม้แต่ฝ่ายเดียว ต่างคนต่างก็โยนความผิดให้กันและกัน จนในที่สุดก็มีการตั้งข้อหาทางอาญา รวมถึงข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกับบุคคลทั้งสิบคน ซึ่งก็ประกอบไปด้วยทีมผู้จัดสี่คน และข้าราชการของเมืองอีกหกคน แต่ทว่าหลังจากกระบวนการพิจารณาคดีที่ยืดเยื้อยาวนาน ในที่สุดศาลก็มีคำสั่งยกฟ้องและระงับข้อหาทั้งหมด โดยให้เหตุผลว่าเวลาล่วงเลยมานานเกินไปจนไม่สามารถดำเนินคดีต่อไปได้ และแน่นอนว่าการตัดสินใจนี้ก็ได้สร้างความไม่พอใจให้กับสังคมเป็นอย่างมากค่ะ หลายคนเชื่อว่านายกเทศมนตรีในขณะนั้นเป็นต้นเหตุสำคัญที่อนุมัติให้จัดงานทั้งที่มีข้อกังวลด้านความปลอดภัย เพียงเพราะต้องการผลักดันภาพลักษณ์ของเมือง เพื่อให้ได้รับเป็นเมืองหลวงแห่งวัฒนธรรม จนสุดท้ายเขาก็ถูกคนในเมืองลงประชามติถอดถอนออกจากตำแหน่ง แม้เจ้าตัวจะยืนกรานว่าไม่ได้กระทำผิดใดๆก็ตาม จากโศกนาฏกรรมดังกล่าว งาน Love Parade ก็ถูกยกเลิกถาวรเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิต และหัวหน้าผู้จัดงานก็ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้อย่างน่าเศร้าประมาณว่า Love Parade เคยเป็นงานแห่งความสุขและสันติภาพ แต่จากนี้ไปมันจะถูกบดบังด้วยคราบน้ำตา เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่ผู้เสียชีวิตและครอบครัวของพวกเขา พวกเราขอตัดสินใจยุติงานนี้ไว้เพียงเท่านี้ และนี่ก็คือจุดสิ้นสุดของงาน Love Parade ตลอดกาล หลังจากที่ทางช่องของเราได้นำเนื้อหาทั้งหมดมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันในวันนี้ หญิงก็มองว่าโศกนาฏกรรมในครั้งนี้อาจไม่ได้เกิดขึ้นจากความตั้งใจของใครคนใดคนหนึ่งค่ะ แต่มันคือบทเรียนราคาแพงที่เกิดจากความคลาดเคลื่อนของแผนงาน และปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างที่เหนือการควบคุม ที่มาบรรจบกันในเวลาที่ผิดที่ผิดทาง เหตุการณ์ที่เมืองดุยส์บวร์กก็ได้สะท้อนให้เราเห็นว่า การที่ดูแลผู้คนนับแสนไม่อาจมองข้ามรายละเอียดเล็กน้อยได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรั้วกั้นที่ยังคงไม่รื้อถอน หรือการสื่อสารที่ล่าช้าไปเพียงไม่กี่นาที เพราะสิ่งเล็กๆเหล่านี้สามารถเชื่อมโยงกันเป็นลูกโซ่ และนำไปสู่ความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการมองหาคนผิด ก็คือการตั้งคำถามว่า เราจะเรียนรู้จากความเจ็บปวดครั้งนี้อย่างไร เพื่อให้ในอนาคตพื้นที่แห่งความสุขของผู้คน ยังคงเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และทุกคนสามารถกลับไปหาคนที่รักได้อย่างปลอดภัย เพราะบทเรียนที่แลกมาด้วยชีวิต คือบทเรียนที่โลกต้องจดจำ และไม่ควรถูกปล่อยให้เกิดซ้ำรอยอีกต่อไปค่ะ แล้วชาวสภาเรื่องเล่ามีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่ฟังเรื่องทั้งหมดแล้ว สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ และถ้าหากมีข้อมูลส่วนไหนที่หญิงนำเสนอผิดพลาด หรือว่าตกหล่นไป หญิงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิป อย่าลืมดูแลตัวเองและคนรอบข้างให้ดี แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ